น้องเครื่องเหลือง
ครับครับครับ <laughs> เมื่อกี้พูดถึงไหนละ <laughs> พูดถึงไหนละเออ เราเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว คือคน ชื่อหรอ <laughs> เออ ลงยังไงเนี่ย ลงยังไงเนี่ย ขึ้นมาลงยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขึ้นมาแล้วจะลงยังไงเนี่ยลงไปจะตายไหม เอาหมดแล้ว สุดเดิมแล้ว แปะ ไอ้อะไรอ่ะไอ้ เราจะมาทำเป็นคนไทยบินได้บินบินบิน ไม่ใช่แล้ว เราจะ มาแกล้งใครดี แค่ธนูอัดหน้า นี่เอาหายเอ้ยอ๋อถึงก็แวบ เฮ้ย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  แล้ว ไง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  เฮ้ยบินได้แล้ว โดปีกกันเลยดีกว่า โดปีก แหม เยอะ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 ไม่ใช่ เออคุณนะจะเอาปีกคืนไหมครับ อ๋อ ปีกนี้สวยดีนะครับตาปนจังหน้าปน หน้าปนเนอะเดี๋ยวเอาครับโดมีคนมามันหนีดีกว่า เอาไอ้ปีกบินทำไมเฮ้ย เฮ้ยบินทำไมเฮ้ย เฮ้ยมีปีกเขามีความสามารถพิเศษคือ อะไร กลายเป็นคนจนจน คนจนจนโดดไปโดดมา คนจนโดดไปโดดมาแล้วก็มาแอบเขากันเลย แอบคลานหนีกัน คานหนีแป๊บ คานหนีแป๊บ เขาไม่มีทางหาเราเจอเนี่ยเราคานหนีเขาอยู่ เออเลอะเลอะเลอะ เราคานไม่มีติดปีกด้วยเออเออฮือเออฮือ เฮ้ยเราจะมาคานแอบเขากันนะฮะ ติ๊ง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 ฮะ คานดุกดิกดุกดิกดิกดิก คานดุกดิกดูดุกดิกดุกดิก เราจะเข้าไปในลีกกันนะฮะ แล้ว แล้วตอนนี้เราจะมาแอบคนใน ไหนดี ในลีกนะฮะ เราเห็นคนแล้วฮะเราแอบไว้ก่อนนะฮะ คนเขาอยู่ข้างนอกเห็นกาดอนด้วยไงโอ้โหเห็นยังเยอะครับเห็นมีภูด้วย ไอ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  อย่าพึ่งสิ แป๊บครับครับครับคือ ครับ P P A C C E T D แป๊บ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  ตันตาดัดตันตาดัดเราจะมาปล้นปีกเขากัน ปีกหายก็วิ่งหนีหนีหนีเราจะหนีหนีหนี เหมือนเขาจะแค่วะ แหมมันเขาจะแขวนแน่นะครับคุณเนี่ย ไม่จริงมาก ผมก็ทำได้นี่ไงโอ้ไม่ใช่แล้ว ปีกคุณนะเราจะยิงปีกคุณขึ้นบนฟ้านะฮะ ไม่พูดเลยปีกขึ้นบนฟ้าดูเลย น่าตกมาแล้วเก็บครับ ถ้าเรายิงตรงนี้ขึ้นรัวๆตรงรัวๆแล้วเราก็โยนปีกตรงนี้ถึงจะคู เย้เราก็ได้อยู่เหมือนเดิมนะเราจะมาโปรยปีกกันนะครับที่สปา โปรยแล้วครับคุณนะนี่มันเก็บนะครับโอ้ หาคุณนะรีบมาเก็บเลยครับ เราจะไปโยนในน้ำกันนะครับ เราจะไปโยนในน้ำกันนะครับ เย้หลอกไปใช่ไหม นี่ก็นี้เราก็แกล้งเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ชาวแว ตอนนี้เราก็แกล้งเขาโอเคครับปาร์ตี้นะครับ ไปโยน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 หนีหนี ไอ้เจ้าแม่แม่ คุณนักเทรนเนอร์ครับผมไม่ ปีกไม่ขึ้น คือนึก เอ้ย เราดีก็เอาปีกไปซ่อนครับ เอาปีกไปซ่อนแป๊บ เอาไปซ่อนที่ไหนดีใส่ปีกกระโดดสูงแป๊บ คุณครับคุณครับ คุณลองกดเลขหนึ่งหน่อยดิครับ หนึ่งแล้วมีสองเลยครับ ไม่เจอบอสครับ โอเคครับกดสองแล้วคุณจะไม่เจอบอส ตอนนี้เรามาแอบเขากันได้ที่แอบเรียบร้อยอ่ะไปเจอนักอะไรอยากดูกัน เป็น แหมไม่ดีเลย ได้ทีใช่ปะ ขอเวลาสักครู่ หาผมไม่เจอนะ หาให้เจอนะผมอยู่ตรงแถวๆนั้นนะครับ หาเจอไหมครับ คุณนะเจอไหมครับคุณนนท์ครับ ยอมยังครับ ยอมยังยอมยัง อยู่ตกลงมาจากฟ้าอย่างเทพเลยอะ แม่มองดูบนฟ้าครับบึ้ง ไม่โดนนะดูดีครับดูเราเกียร์แบบครับเกียร์มันก็ไม่ขึ้นฟ้า แล้วก็ปล่อยลงมา ลงมาอย่างเลือดแล้วปึ้งโดนทีมคนไปแล้ว หนีแป๊บ หนีแป๊บ หนีแป๊บหนีแป๊บหนีแป๊บหนีทางไหนดีอันนี้โอเค บินได้ ไม่ใช่แล้วตก อาจจะ เย้เขาหลุด เราไม่หลุดเด้อแต่เขาหลุดเด้อเฮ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 ้อ เราจะแกล้งอะไรต่อดี เดี๋ยว อันมานับใหม่เลยอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายใหม่เลยเอาปะ ห้ามบินนะ Ender Dragon หรือมันเนอะมันเมามันเมา แล้วก็ไปคลิปที่สอง